สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่องกินอยู่อย่างลีค่ะ ค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่ลีได้ทำคลิปเกี่ยวกับวิธีการขยายต้นพวงครามออสเตรเลียด้วยการปักชำกิ่ง และวันนี้ลีก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะมาแนะนำทุกๆท่านให้ได้รับชมกัน นั่นก็คือวิธีการตอนกิ่งนั่นเองค่ะ เชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยค่ะ
มีขุยมะพร้าวนะคะ เป็นขุยมะพร้าวละเอียดแบบนี้เลย ไม่ใช่มะพร้าวสับนะคะ โอเค เราก็จะมี ตะกร้า อ่า ที่มีตา ห่างๆแบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับร่อนขุยมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการร่อนขุยมะพร้าว เพื่อให้ได้ขุยมะพร้าวที่ละเอียดนะคะ แล้วเราก็จะ คัดแยกเอา ใยมะพร้าวตรงนี้ออกค่ะ แล้วก็ร่อนเลย เขย่าแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขุยมะพร้าวเขาก็จะลอดลง ก้นตะกร้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ร่อนในปริมาณที่เราจะใช้นะคะ ส่วนใยมะพร้าวเนี่ยอย่าทิ้งนะคะ เราสามารถใช้ประโยชน์ได้อีก ก็ เอาไปปลูกต้นไม้ได้ ก็เก็บไว้ในถุงเหมือนเดิมค่ะ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะได้ขุยมะพร้าวที่ละเอียด หลังจากการที่เราได้ร่อนเสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็นำไปล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำประมาณสามน้ำนะคะ ล้างจนกว่าน้ำจะใสเลย ก็มาเริ่มล้างกันเลยค่ะ แล้วก็ตักน้ำใส่ เพื่อทำการล้างขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็สาวๆน้ำแบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้กระชอนช่วยนะคะ ในการคัดแยกขุยมะพร้าวออกจากน้ำ แล้วก็บีบคั้น ใส่พักไว้ใน ตะกร้า หรือว่ากระถาง เพื่อล้างใน อ่า ล้างน้ำในรอบต่อไป ล้างเสร็จแล้วเราแยกใส่ ถังไว้ แล้วก็มาใส่น้ำเหมือนเดิม ล้างขุยมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานำ ขุยมะพร้าวที่เราล้างเนี่ยใส่ถุงพลาสติกกันค่ะ ถุงพลาสติกเนี่ยที่ใช้ ก็ใช้เป็นไซส์ห้าคูณเจ็ดนิ้วนะคะ เป็นถุงร้อนสำหรับใส่ข้าวแกงทั่วไปเลยค่ะ เราก็นำขุยมะพร้าวที่เราล้าง แล้วก็ บิดน้ำจนหมาดๆแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ใส่ลงไปในถุงเลย ใส่ถุงเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำการมัด แล้วก็ใช้หนังยางมัดเหมือนมัดแกง ถุงแกงทั่วไปนะคะ มัดให้แน่นค่ะ มัดปาก แต่ไม่ต้องใส่ขุยมะพร้าวจนแน่นเต็มถุงมากเกินไปนะคะ ใส่หลวมๆแบบนี้ค่ะ แต่สำหรับในส่วนของการมัดต้องมัดให้แน่นค่ะ แล้วก็มัดสักสองรอบนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกิ่งสำหรับตอนกันค่ะ
ค่ะ เราก็มาเลือกกิ่งสำหรับที่เราจะตอนกันนะคะ ลีจะเลือกใช้กิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้สวย ขนาดพอดีค่ะ แล้วก็เลือกกิ่งที่ยังไม่แก่เกินไปนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าตรงขอบของอ่าตรงบริเวณก้านนะคะ เขายังมีความเขียวอยู่แบบนี้นะคะ จะช่วยให้รากเขาออกได้ง่ายขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนกันเลยค่ะ เราก็เลือกใช้กิ่งส่วนที่เราต้องการให้รากเขาออกนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ลีใช้เป็น เป็น อ่า เนี่ยค่ะ เป็นมีด มีดเนี่ยเราจะใช้เหลาเปลือกของต้นไม้ออก เพื่อช่วยให้รากเนี่ยงอกได้ง่ายขึ้นนะคะ เป็นมีดอะไรก็ได้นะคะ ที่คมๆ อ่า เราจะทำการตัดบริเวณขอบๆนะคะ ตัดเฉพาะส่วนเปลือกนะคะ เอาความยาวสักประมาณสองนิ้ว กะระยะเอานะคะ แล้วเราก็เหลาบริเวณเปลือกของต้นไม้ออกเลยค่ะ เนี่ยนะคะ พอเหลาออกมาแล้วมันจะมีความเขียวแบบนี้ จะทำให้รากขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ ก็เหลาเลย เหลา รอบๆเลยค่ะ
เหลาเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นเนื้อข้างในเขียวๆแบบนี้ เสร็จแล้ว ขุยมะพร้าวสับที่เราบรรจุใส่ถุงแล้ว ใช้มีดนะคะ กรีดลงไปตรงกลางถุงเลย เพื่อหุ้มกับลำต้นค่ะ กรีดลงไปตรงกลางเลยนะคะ กรีดจนถึงด้านในขุยมะพร้าว เสร็จแล้วเราก็เอาไปหุ้มกับเปลือก ที่เราได้เหลาเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หุ้มให้รอบเลยค่ะ หุ้มรอบเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะคะ เราก็ใช้เชือกฟาง เชือกฟางเราเตรียมเชือกฟางไว้สามเส้นค่ะ ในการมัดนะคะ ก็คือมัด บนกลางแล้วก็ล่างค่ะ เราจะมัดด้านล่างก่อนนะคะ เราก็พันๆรอบๆให้แน่นเลยค่ะ พันให้แน่นเสร็จแล้วก็มัดค่ะ มัดให้แน่นมากๆเลยนะคะ ป้องกันการระเหยของน้ำค่ะ กลางค่ะ พันรอบๆให้แน่นเหมือนเดิม เสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ เราก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง เดือนนะคะ เราก็จะมาสังเกตดูรากเอาค่ะ ถ้ารากเขาออกมาจน เราเห็นรากบริเวณ มะพร้าวที่เราได้หุ้มไว้แล้วนี่ก็แสดงว่าใช้ได้แล้วก็เอา มาปลูกได้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือที่ลีตอนไว้แล้
แล้วนะคะ ตอนนี้นี่น่าจะประมาณสามเดือนได้แล้วค่ะ พอดีว่าไม่ค่อยมีเวลาได้เอาไปลงกระถางเนาะ เนี่ยค่ะ รากเขาออกแล้ว เนี่ย จนกิ่งนี่ยาว ยาวแตกออกเยอะเลยค่ะ จน มะพร้าวสับเนี่ยแห้งหมดแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดแล้วก็เอาไปลงปลูกในกระถางกันค่ะ เดี๋ยวเราตัดตรงนี้เลยนะคะ ตัดออกมาเลย อืม ค่ะวัสดุปลูกนะคะ เราก็จะใช้เป็นมะพร้าวสับ เอามาแช่น้ำแบบนี้นะคะ เราจะแช่จนกว่ามะพร้าวสับอะค่ะ จะอุ้มน้ำเต็มที่ค่ะ แล้วค่อยเอาไปปลูกกันค่ะ
ค่ะ แล้วก็แช่มะพร้าวสับจนเขาอุ้มน้ำดีแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาล้างน้ำหนึ่งน้ำค่ะ ก่อนที่จะนำไปปลูกกัน แล้วก็ย้ายกระถางเลยนะคะ เพื่อล้างเอาน้ำยางของมะพร้าวสับออกนะคะ แล้วก็ล้างพักใส่ตะกร้าไว้ค่ะ พักให้มะพร้าวสับสะเด็ดน้ำก่อนค่ะ ค่ะ เราก็มาเริ่มลงมือปลูกกันเลยค่ะ วัสดุที่เราจะใช้นะคะ มะพร้าวสับที่เราแช่น้ำล้างแล้วก็พักจนสะเด็ดน้ำแล้วนะคะ แล้วก็จะมี ใบก้ามปูหมัก แล้วก็เอาไปตากแห้งค่ะ สาเหตุที่เราใช้ใบก้ามปูหมักนะคะ ก็คือในใบก้ามปูอ่ะเขาจะมีธาตุไนโตรเจนสูงค่ะ ซึ่ง อ่า เป็นธาตุที่ต้นไม้ต้องการนะคะ ถ้าเราใช้ใบก้ามปูที่ยังไม่ได้หมักเนี่ย เวลาเราเอามาปลูกอ่ะ มันจะมีความร้อนสูงนะคะ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยรากเน่าได้ค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ อ๋อ แล้วก็จะมีกระถางนะคะ ขนาด แปด นิ้วเนาะ เพราะว่ามันจะได้พอดีกับต้นที่เราได้ตอนไว้นะคะ เราจะใช้มะพร้าวสับรองไปที่ก้นกระถางก่อนนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ใบก้ามปูเนี่ยทะลุลงกระถางค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาผสมใบก้ามปูหมักกับ มะพร้าวสับก่อนนะคะ ถ้าใครจะใส่ปุ๋ยมูล มูลสัตว์ลงไปด้วยก็ได้นะคะ ก็จะเป็นขี้วัวหรือว่าขี้ไก่ก็ได้ค่ะ แต่ใส่ในปริมาณที่ไม่ต้องมากนะคะ ใส่ประมาณสักหยิบมือแค่นี้ก็พอค่ะ ใส่มากเกินไปมันก็จะทำให้ดินเค็มนะคะ ต้นไม้ก็ รากจะเน่า ต้นไม้จะเสียหายได้ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ
ใส่ประมาณสักครึ่งกระถางนะคะ เผื่อช่องเอาไว้ให้ต้นไม้ลงไป เราก็จะมาตัดเชือกฟางที่เรามัดไว้ออก แล้วก็เอาพลาสติกนะคะออก ออกไปเลย โอ้ยังมีความชื้นอยู่นะคะทุกคน นี่ โอ้รากเยอะเลยค่ะ เราจะไม่เอาขุยมะพร้าวที่หุ้มไว้ตรงนี้ออกนะคะ เราจะปลูกลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวรากเขาจะเดินได้ดีเองค่ะ ก็ปักลงไปตรงกลางกระถางเลย แล้วก็ใส่ดินรอบๆให้เต็มค่ะ ไม่ต้องกดดินจนแน่นเกินไปนะคะ ใช้วิธีตบๆที่ข้างกระถางแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ดินเขาลงไปไม้ก้ามปูนี่ก็จะช่วยให้ดินโปร่งด้วยนะคะ การระบายน้ำก็จะดี ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นค่ะ แต่เราก็รดน้ำเลยค่ะ เราก็ใช้บัวรดน้ำไปเลย รดให้ชุ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราแช่ไว้ในถาดแบบนี้สักครู่นะคะ ใบก้ามปูหมักตากแห้งเนี่ยจะได้อุ้มน้ำเต็มที่ค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราแช่น้ำผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาออกมาจากกระบะน้ำแบบนี้นะคะ เอาออกมาพักวางไว้ข้างนอกก่อนสักประมาณ ห้านาที เพื่อให้น้ำไหลออกนอกกระถางให้หมดนะคะ ค่ะ พักจนกระถางสะเด็ดน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการลิดใบที่เสียๆแล้วก็ใบที่ไม่สวยออกนะคะ เป็นการลดการคายน้ำของต้นไม้นะคะ ลิดออกบางส่วนค่ะ ตรงไหนที่ใบมันบังๆกันเราก็เอาออกไปได้เลยค่ะ เรารีดออกประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เสร็จแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะทำการอบต้นไม้นะคะ ให้เขาลดการคายน้ำ อ่า เป็นการควบแน่นต้นไม้ให้รากเนี่ยเดินได้เร็วขึ้น ต้นไม้ก็จะแข็งแรงได้มากขึ้นค่ะ
ลีก็จะอบเข้าไปในตู้บอนสีเลยค่ะ ก็จะพอมีพื้นที่ว่างอยู่บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาลงเข้าไปในตู้เลยค่ะ โอเค วางเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดด้วยพลาสติกนะคะ ปิดไปเลย เป็นการควบแน่นต้นไม้ วิธีการอบต้นไม้แบบนี้ก็จะทำให้รากต้นไม้เดินดีขึ้นนะคะ ต้นไม้ก็จะแข็งแรงเร็ว โตเร็วค่ะ ถ้ารากเขาแข็งแรงเนี่ย สักพักเขาก็จะมีใบใหม่ มีกิ่งใหม่ออกมานะคะ ส่วนใครที่ไม่มีตู้อบแบบนี้ เราก็จะสามารถใช้ถุงพลาสติกขนาดใหญ่พอดีกับต้นไม้นะคะ ในการอบก็ได้ค่ะ แล้วก็ตั้งทิ้งไว้ในร่มค่ะ
ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีการตอนกิ่งต้นพวงครามออสเตรเลียค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะเป็นวิธีที่ง่ายและค่อนข้างจะได้ผลในการขยายพันธุ์ต้นพวงครามออสเตรเลียค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ลีก็จะขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจบคลิปนะคะลีฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลีในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ